สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่ขุสุขคนครับพ่อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับมื้อนี้มา แก้ส่วงครับพี่น้องมื้อนี้ตำหอยโข่งนา ตำหอยโข่งนาจิ้มหัวมานำจิ้มหัวมานำเรียบร้อยตำใส่แล้วก็ตำหน่วยมันใส่พร้อมเบิ่ง หน่วยใหญ่ๆงามๆครับพี่น้อง เอามามื้อนั้นบ่ทันเบิดครับพี่น้องแก้ส่วงยาม สิบ่ายๆนะครับยามสิบ่ายๆแก้ส่วงจักหน่อยโอ้สิง่วงๆครับพี่น้องมา มีต้มหน่อไม้มาแกล้มนำต้มหน่อไม้นี่แหละเอาอยู่นี่ทั้งหลังนี่พี่น้อง กอทั้งหลังบ่าวท้าวนี่ กับอันหัวผักบัวหรือว่าต้นหอม กับหอมเปรย์หอมเปรย์หอมเปรย์หอมชีใบเลื่อยเอามาแกล้มนำกับผักกรอบๆนี่พี่น้องกรอบคักอีหลีเด้ พู้นน่ะอุ้ยบักถั่วพูกับบักงวงเหี่ยวมา บ่อะไรห่างพี่น้องแซ่บๆนำกัน เอาลองยุบแซ่บๆก่อนมีแต่มีแต่ตำมื้อนี้ครับตำบักหุ่ง อืม แซ่บคือเก่า มาผู้เดียวครับมื้อนี้ สาวสีเพิ่นบ่มานำอยู่บ้านน้องสาวครับมื้อนี้ เอาก็บ่มานำ <laughs> เบิ่ง ผักไอ้ในกฐิน อื้อ โห้ยก่อน อืม มื้อก่อนนะ โอ้ส่วงอีหลีเหงื่อหมดเลย อืมเอาเอาตัวพี่น้องมื้อนี้ เป็นเสี่ยวเอา มื้อวานฝนตก <laughs> เทิงกินเทิงหอมวัน ฝนห่ำ มื้อนี้บ่ห่ำแดดเปรี้ยงๆเลยมื้อนี้ อืมแซ่บดีเด้พี่น้องกินตำบักหุ่งก็ได้ เอา เอาเพียวๆล่ะ มันเผ็ดจวดด้วยใส่เทิงพริกแห้งเทิงบัก พริกสด อืมฟังเสียงนกเขาขันไปพร้อม น้องสาวว่าง่วงแม่นบ่ว่าซั่นเดี๋ยวจัดให้ <laughs> จัดให้เต็มที่เลย อืม คือคั่งคักนกก็ได้ กำลังอยู่คือคั่งคักแต่งัว <laughs> ใส่เม็ดกระถินนี่คักอีหลีพี่น้อง หอยอันนี้มันบ่มีเขาเอิ้นว่า มันบ่มีตาหอยเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าสิว่าคือบ่เอาตามันออกแนว บ่มีตาหอย โอ้จวดขนาด อุ้ย เอา อืม ยางหอยพี่น้อง อืม มีกระถินนอนเพิ่น บ่ แต่ส่วงได้อีหลี น้องสาวเพิ่นเลี้ยงกบเลี้ยงหอยอู้ ถ้าเลี้ยงไว้ให้บ่าวท้าวเพิ่นโอ้ <laughs> จังบ่หาเมนูยากว่าโอ้ อืมกรอบฮะ โอ้เผ็ดอ่ะ อืมจวดขนาด หน่อไม้นี่กินกับตำบักหุ่งเผ็ดๆนี่กินหลายบ่ได้ มันฮ้อนคอ พู้นน่ะเม็ดกระถินพี่น้องเฮ้ย แดดมันแยงตา มันแยงตาจักหน่อยครับพี่น้อง จังว่าหยีตาไว้ อืมนัวดีครับ อืม ตกเป็นหน่วยเบิดได้มันนี่ ใส่เลยตัวนี้สดใส่เลย ปวดคิงพี่น้องนอน นอนพักผ่อน ตื่นขึ้นห้วยแก้ส่วง ปวดคิงไปอัน ตอกไปตัดไม้แล้วก็ตอกลักอันอ้อมอ้อมหนองเมื่อวาน <laughs> อืม ออกดังหินหิน โล่งดีขนาด อืม เม็ดกระถินขวัญพี่ เบิ่ง อืม ตักเม็ดกระถินใส่นี่ นะ โอ้ ยัดไว้ยัดไว้ นี่ อืม <laughs> อืมแก่จน อืม เม็ดแก่ ใส่ผู้เดียว บ่มีหมู่ปากหมู่เว้าครับมัน <laughs> กินง่อมๆเลย เทิง เทิงไอ้ง่วงนอน <laughs> อืม หัวหอยมันพี่น้อง เป็นต้นส่วน เนี่ย อืม เหือฟด เหือหมดเหือฟด ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง อู้ คักแท้ตัวนี้ ไผว่าบักพริกบ่เผ็ดมาเด้อ อืม ส่วนเม็ดผักกระถินพี่น้อง หลาย เบิ่ง เม็ดผักกระถิน เซากินแฮงเผ็ด เฮ้ย คักพี่น้อง ส่วงวะเลย <laughs> แซ่บๆ ตำ ตำหอยโข่งนะครับ ตำหัวหอยโข่ง ตำหอยโข่ง จักสิเอิ้นว่าจั่งใด ตำหอยโข่งลงท่งบ่พี่น้อง เอ้า แซ่บๆ จวดๆ แก้ง่วงครับพี่น้องมื้อนี้ ใส่เพียวๆเลย โอ้ย คักอีหลี พริกแห้งใส่กับพริกสดนี่เว้ย คัก โอ้ย สุดยอด <laughs> เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ แล้วก็ อ่า ใน TikTok เด้อพี่น้อง เพิ่นแจ้งข่าวมาเรื่อยๆแหละ บ่ได้เล่นครับพี่น้อง อืม บ่าวท้าวบ่ได้เล่น <laughs> ก็บางคนก็ว่าของบ่าวท้าวบ่แม่นครับพี่น้องเนาะ อ่า แล้วก็หลายๆหม่องหลายๆบ่อนนะครับ ที่ อ่า ประสบปัญหาอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของโรคภัยก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ที่เป็นแล้วก็ให้ส่วงให้เซานะครับ ให้หายไวๆนะครับ เพราะว่าหยังเป็นอันนี้แล้วนะครับ บางเทื่อเป็นแล้วหายมาอยู่บ้าน ที่ได้ยินข่าวมาก็บ่ให้เขาอยู่บ้านก็มีนะครับ พี่น้องก็เห็น เห็นอกเห็นใจกันเด้อพี่น้องเด้อ คือบ้านเขาบ่ให้เขาอยู่ จักเขาสิไปอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะ ไปอยู่วัดก็บ่เป็นบ้านเขา ไปอยู่หม่องอื่นก็บ่เป็นบ้านเขา เขาก็บ่อยาก บ่อยากอยู่เนาะ เอาก็ถือว่าเขาเอิ้นว่าหยังล่ะ สังคมนะครับ อยู่นำกัน อยู่นำกันฮักแพงกันนะครับ ถึงแม้ว่าเขาเป็นเขาก็รักษานะครับ นอกเสียจากว่าเป็นแล้วบ่รักษา <laughs> เนาะ เพิ่นรักษาหายแล้วเพิ่นกลับมาอยู่บ้านก็ให้เพิ่นอยู่บ้านเด้อพี่น้อง อ่า บ่อยู่บ้านจักเพิ่นสิไปไสนะครับ ก็ฝากพี่ต้อนน้องนะครับ ทุกๆท่านเนาะ รักษาสุขภาพหลายๆครับช่วงนี้รักษาสุขภาพ เพราะว่าหยังมันแฮงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ณ ตอนนี้คือทางบ้านบ่าวท้าวก็มีหลายนะครับ พี่น้องก็ถามมาอยู่มีบ่โควิดทางนั้นมีครับพี่น้อง หลายแฮงคือกันนะครับ ก็รักษาสุขภาพทุกๆท่านนะพี่น้องเด้อ เอ้า คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับ มักอะไรถือใจกระแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ